คาถาถอนคำสาปแช่ง คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้เล่าได้อ่านตำราแล้ว เกิดอยากบอกเล่าสู่กันฟัง อยากบอกต่อว่านี่เป็นพระคาถาอีกบทหนึ่ง ในการถอนคำสาปแช่ง หรือเป็นการขอขมาต่อผู้มีจิตอาฆาตมาตร้าย ผู้มีจิตอาฆาตแค้น ทั้งที่จริงและไม่จริง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่ไม่ทราบและทราบอยู่แล้ว ท่านว่าให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า สหัสรังสิ สตเตโช สุริโย ตมะวิโนทะโน ปาโต อุทะยันเต สุริเย มุทธาเต ภะละตุ สัตตถา คาถาบทนี้ตำราไม่ได้ระบุว่าต้องท่องกี่จบ อยู่ที่เราจะท่องบริกรรมตามสะดวก จะท่องเมื่อยามว่างหรือเหมาะสม จะท่องก่อนนอนหรือก่อนทำบุญ ในกรณีต่างๆ บูรพาจารย์ท่านได้แจ้งมนต์นี้ไว้ให้กับผู้ที่มีจิตใจใฝ่หาความสว่าง ชีวิตอาจพลาดพลั้งเคยทำไม่ถูกไม่ควร และรู้ตัวว่าสมควรโดนสาปแช่ง บังเกิดห่วงสำนึกรู้สึกผิดและอยากแก้ไขให้คลายความเครียดแค้นลงได้บ้าง หรืออยากขอขมาต่อคำสาปแช่งเพื่อเพิกถอนคำสาปแช่งคำกลด่าสารพัด อาจจะบังเกิดการสาปแช่งทั้งที่เรารู้และไม่รู้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจกระทำความผิด อาจจะโดยตรงหรือทางอ้อมนั่นก็ว่ากันไปอีกมุม เอาจริงๆเราคงไม่ทราบหรอกว่าใครจะแช่งเราบ้าง เขาจะกลด่าด้วยถ้อยคำแสบทรวงแค่ไหน แต่ด้วยแรงอาฆาตพยาบาท แรงเครียดแค้นเชื่อว่าส่งผลต่อผู้ถูกสาปให้ทำมาหากินไม่ขึ้น ชะตาจะตกก็ไม่ร่วงสักทีชะตาจะดีก็ไปไม่ถึง ไม่สุดติดติดขัดขัด จะลื่นก็ไม่ไหล จะไปก็ฝืดเคืองเป็นนิด ชีวิตเหมือนตกต่ำย่ำอยู่กับที่ หาความงอกเงยแสนลำบากยากยิ่ง ตำราบอกว่าเพิกถอนคำสาปแช่งได้ทั้งที่มีมูลและไม่มีมูล แต่ จงระลึกไว้เสมอว่า กรรมของผู้ก่อนั้นยังคงรอคอยรอจังหวะอยู่ไม่ห่าง ผลแห่งการผูกบาปสร้างเวรเมื่อครั้งเก่า เชื่อว่าจะคอยฉุดรั้งชีวิตให้มืดมนมืดมัว กดท่วงชะตาลงสู่หุบเหวแห่งความทุกข์ทนทุกครั้งเมื่อมีโอกาส คำสาปแช่งอาจถอนได้แต่ บาปกรรมไม่อาจลดทอนให้ได้ ท่านว่าหากแต่ผู้ใดหันสู่ทางสว่างเร่งสร้างบุญสร้างกุศล ทุกครั้งด้วยจิตใจอันใฝ่ดีมีเมตตาเชื่อว่าอย่างน้อยเราก็มีบุญไว้เป็นเสบียงช่วยหนุนดวงส่งชีวิตให้เราได้บ้าง ไม่มีผู้ใดชี้ชัดได้ว่าบุญหรือกรรมจะชดเชยกันได้มากน้อยสักแค่ไหน กรรมก็ส่วนหนึ่งต้องชดใช้หลีกหนีไม่พ้นเป็นแน่ ถ้าคนแช่งแช่งไม่หยุดแช่งทุกครั้งที่เรื่องราวบางอย่างผุดขึ้นมาในสมองเติมอาถรรพ์จิตแห่งโทสะเพิ่มอกุศลมูลละสาม ไม่ลดละ บูรพาจารย์ท่านว่าให้ภาวนาคาถานี้เผื่อว่าจะช่วยให้หินร้อนได้คลายลง ก็คือ คนโกรธนั้นเขาจะไม่หายโกรธเราก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาจะแช่งบ่อยแค่ไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งหนทางหนึ่งที่จะพอทำได้ก็คือให้เขาลดละเลิก เชื่อว่าบทคาถานี้ จะช่วยบังเกิดจุดจุดนั้นถ้าเขาเลิกแช่งเรา เราก็ไม่ต้องมากังวล ถ้าเขาเลิกเครียดแค้นเราอย่างน้อยชีวิตเราก็สะดวกและง่ายขึ้น คาถาคลายความอาฆาตมาตร้าย ขอให้รำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยและตั้งนะโมสามจบ อักโกชิ มัง อวทิมังอชินิ มัง อหาสิ เม เย จะตัง อุปไนหันติ เวรังเตสังนะ สัมมติ อักโกชิ มัง อวทิ มัง อชินิ มัง อหาสิเม เย จะตัง นูปไนหันติ เวรังเตโสปสัมมติติ ท่องคาถาจบครบแล้วให้เอ่ยชื่อคนคนนั้น คนไหนล่ะท่านมีศัตรูกี่คนก่อบาปสร้างเวรเอาไว้กับใครเขาไว้อันนี้ท่านควรจะพิจารณาด้วยตนเองเพราะทางเราได้แต่บอกเล่าวิธีการเท่านั้น เชื่อว่าพระคาถานี้จะส่งผลต่อความเครียดแค้นของบุคคลนั้นให้ลดละ และสลายความอาฆาตมาตร้ายต่อกันลงได้ อานุภาพของพระคาถานี้แม้แต่ตัวผู้สวดท่องบริกรรมภาวนาก็จะคลายลง คลายความเครียดแค้น คลายความแค้นเคืองลงได้เช่นเดียวกัน ตำราแจ้งว่าพระคาถาบทนี้เหมาะมากหากมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรยิ่งดี ท่านว่า อันนี้ก็ตามแต่ความเหมาะสม หรือตามความสะดวกของแต่ละท่าน ดังคำที่ท่านว่า อันบุญท่านขยันได้บุญนั่นก็ของเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อันบุญทานขยันได้บุญนั้น ก็เป็นของเรา บทคาถาที่ผู้เล่านำเสนอ เล่าสู่กันฟัง ก่อนหน้านี้บางข้อมูลท่านเรียกว่า บทสวดสอนเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งมีเนื้อหาถ้อยคำแทบจะเป็นอันเดียวกันตั้งแต่คำแรกเลยนะครับอันนี้เอามาเปรียบเทียบให้กันดูให้กันชมนะ แต่บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรเหมือนจะยาวกว่าเล็กน้อย จะเริ่มเห็นความแตกต่างชัดเจน จากตำราที่มีในมือของผู้เล่า จะมีคำว่า เตสูปะสัมมตีติ แต่มนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรใช้ถ้อยคำเหมือนกันตั้งแต่ต้นบทสวดจนเริ่มมีความแตกต่างกันตั้งแต่ถ้อยคำที่ว่า เตสูปะสัมมติ ท่านผู้ชมก็อาจจะสังเกตได้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่เนาะ จากนั้นก็จะมีต่อว่า นะหิเวรณะ เวรานิ สัมมันตีทะ กุทาจะนัง อเวเรนะ จะสัมมันติ เอสะธัมโมสนันตโน นำความแตกต่าง มาให้สังเกตเพื่อให้เข้าใจตรงกัน และตัวบทคาถานี้มีผู้แปลเอาไว้ประมาณ ประมาณนะครับ แปลเอาไว้ประมาณว่าชนใดเราใดผูกเวรด่าเรา ตีเราได้ชนะเรา ลักสิ่งของอันเป็นของเราไป เช่นใดเวรของชนเหล่านั้น ย่อมไม่ระงับดับสูญ ส่วนชนเหล่าใดไม่ผูกเวรด่าเราตีเราชนะเรา ลักสิ่งของอันเป็นของเราไป เวรของคนเหล่านั้นจะย่อมระงับ เวรใดๆในโลกนี้ย่อมไม่ระงับจากการจองเวรเป็นแน่ แต่เวรจะระงับลงได้ด้วยการไม่จองเวร ความหมายก็จะประมาณนี้ครับ อาจไม่ตรงตัวเสียทีเดียว แต่ความหมายก็ยังคงเดิม เนื้อหาทั้งหมดที่นำเสนอเป็นอีกหนทางหนึ่งอาจช่วยใครสักคน หรือหลายๆคนก็เป็นได้ ขอให้ทุกท่านพ้นทุกข์พ้นภัย มีแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข หากท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาเกลียนให้เสียเวลานะครับ ทางใครทางเขาทางเราก็จะขอบพระคุณมากๆ ผู้เจริญแล้วเขาจะฉลาดในการแสดงออกตามแบบอย่างผู้มีการศึกษา และผู้เล่าก็เชื่อว่าทุกท่านล้วนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้กำลังใจกันเสมอมา พบกันใหม่คลิปต่อไป โรคอย่าได้มีผีอย่าได้ผ่านม่านอย่าได้เห็นเว้นอย่าได้เกาะเคราะห์อย่าได้ไกล พ้วยไพ่ให้ความขามวางเว้นดอกห่างหาย ขั้นแม่นเหินยังง่ายให้ตกวางทางดี ให้มีแต่คนค่อยอุ่มน้ำสู้ดอกงูทรง ให้ฟ้าดงแดนแก้วแคล้วคลาดดอกไม่ใช่ ขั้นแม่นไปทางไหนเพศไพ่อย่าได้ขวางกัน ให้เจ้าสุขีมันพันปีนอคำล่วง ทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้ล่วงไหลมาถอนโฮมไว้แต่ผู้เดียว โชคดีร่ำรวยอยู่ซุ่มกินเย็นโย่โย่ยิงยิงเด้อสวัสดีครับ